เครื่องตัดสติ๊กเกอร์ทีเน็ตไม่ใช่ว่าจะตัดแต่สติ๊กเกอร์ได้อย่างเดียวฟังก์ชันหลากหลายทั้งวัสดุอุปกรณ์ที่มีคุณภาพสูงจึงไม่แปลกเลยที่ยอดขายจะสูงติดอันดับหนึ่งของโลกมันทำอะไรได้หลายอย่างอีกตั้งมากมายจนคุณต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียวตัดสติ๊กเกอร์ฉลากสินค้าโลโก้ต่างๆต,ต,ตัดเฟรกกร,รมยี่รี่ติดเสื้อ สติกเกอร์ติดรถแต่งรถงานป้ายต่างๆงานเพ้นงานฉลุกระจกกัดลายแกะสลักต่างๆและอื่นๆอีกมากมายเครื่องต่ดสติกเกอร์พีเน็ตคุณสมบัติคุ้มค่าเกินราคาได้คัดงานเนี้ยมาร์กเล็งกล้องด้วยกล้อง CCD แม่นยำที่สุดตัดคมด้วยใบมีด35องศาตัดยาวได้อย่างต่อเนื่องไม่มีจำกัด ไม่ต้องมานั่งเฝ้าของแถมครบคันจัดส่งถึงที่ติดตั้งให้พร้อมสอนใช้งานโดยทีมงานมืออาชีพจากเรา